อ่าสวัสดีครับพบกับผมซันนกลง Channel นะครับผมวันนี้ก็มีโอกาสได้ทำคลิปนะครับผมพอดีมี เอฟ ซี นะครับผม ว่าช่วยแก้ปัญหาให้หน่อยนะครับผมพอดีว่านกกรงหัวจุกนะครับผมพาไปเข่งเลี้ยวใช่ไหม มันลงสองยกบ้างสามยกบ้างนะครับผมยกหลังๆยกลึกๆยิ่งถ้าจับอ่า ฉลากอยู่ตัวหลังนะครับผมก็จะเลงตกยกชิงก็จะไม่ลงอะไรประมาณนี้นะครับผมผมก็ได้ทำการ รวบรวมข้อมูลและหา และก็ลูกประสบการณ์หรือว่า ต่างๆนะครับผมก็แก้ไขให้ในคลิปคลิปนี้นะว่าทำไมนกที่เพื่อนๆเอามาที่เอามาเข่งนะ ทำไมมันแผ่วปลาย ยกชิงไม่เอาเออผมก็มาอธิบายให้ฟังในคลิปนี้นะ ก็ขอแนะนำตัวอีกครั้งนะครับผมสวัสดีครับพบกับผมซันนกกรง Channel นะเออสวัสดีพี่ๆน้องๆ เออทุกๆคนนะครับผมเพื่อนๆนะ ในคลิปนี้ผมก็มาสรุปให้ฟังนะมาลองฟังดูนะครับผม อันแรกก็ขอบอกเลยนะครับผมว่านกกรงหัวจุกที่ว่า อ่ายกคัดเออสี่ยกมันลงใช่ไหมพอไปเก่งยกชิงมันไม่ลง ก็ขอบอกเลยนะบางตัวนะครับผมมันเป็นนิสัยนกจริงๆนะครับผมเพราะว่า พอเชยแล้วเชียร์คนเยอะๆนะครับผมนกกรงหัวจุกไม่เอานะ บางตัวมันมีนะครับผมมันเป็นนิสัยแบบว่าไม่เอาเลยนกตัวนี้ไม่เอาเลยนะครับผมยิ่งเชยแล้วเชียร์พร้อมๆกันนกประเภทนี้จะเป็นนกที่ว่า กลัวยัง ยังเหคนแบบสุดๆถ้าถามว่าเหนี่คืออะไรนะเหนี่คือนกยังดิ้นนกยังกลัวคนนะครับผมผมอธิบายให้ฟังแบบ ละเอียดก่อนนะเออแต่ว่าเราแก้อย่างแรกเราแก้ที่นกก่อนนะครับผมเพราะว่านกบางตัวมันไม่เอาจริงๆนะสำหรับยก ยกเชยเอออันนี้ถ้าเราปล้ำถึงทางที่สุดเลยนะเราปล้ำอย่างไรนะคือเราฟิตร่างกายเราซ้อมจน เราคิดแล้วนะครับผมว่ายกเชยมันต้องเอามันไม่เอานะถ้าเราปล้ำถึงที่สุดแล้วให้เปลี่ยนตัวนะครับผมแต่ถ้าบางตัวเรายังทำไม่ถึงที่สุดเราบกพร่องตรงไหนนะครับผมเพราะว่านกกรงหัวจุกถ้าเพื่อนๆเพิ่งเลี้ยงใหม่ๆนะครับผมมันจะ ยังไงอะแรงมันจะดบนะครับผมมันจะไปแผ่วปลายนะครับผมยกสี่ยกชิงมันจะไม่ถึงนะครับผมถ้าถามว่า แก้อย่างไรนะนกขาด ขาดอะไรเออผมก็ขอบอกเลยว่าขาดกรงบินเออเพราะว่ากรงบินมันก็เหมือนนักกีฬาที่ สามารถนะครับผมผมเปรียบกับนักมวยนะ ถ้าเป็นนักมวยนักมวยเขาจะต่อยห้ายกจริงไหม เออนกเราเก่งนะต่อยยกหนึ่งยกสองยกสามเก่งนะครับผมยกสี่ยกห้า สู้เพื่อนไม่ได้นะครับผมนั่นก็คือสู้ฝ่ายตรงข้ามไม่ได้นั่นก็คือเลงเราไม่ถึงนะครับผมอันนี้คือผมเปรียบว่า เออนกเราทำไมปลายปลายมันไม่เอานะครับผมยกชิงมันไม่เอา อืมพูดได้เห็นภาพก่อนนะขั้นแรกผมจะสรุปก่อนนะก่อนจะให้เพื่อนๆทำให้นกมัน กลับมาลงกลับมาเล่นนะครับผมบางตัวนะนกเอาไปแขวนเลยมันไม่ลงนะครับผมเราต้องเตะกรงจับใต้กรงนะครับผมและสิ่งที่สำคัญอยากให้นกลงมากเราต้องสังเกตนะว่าไอ้นกตัวนั้นมันชอบแบบไหนนะ เราต้องหาสิ่งที่มันชอบเพื่อป้อนให้มันนะครับผมเพราะว่า นกบางตัวมันไม่ชอบเชียร์ใช่ไหม แล้วเราไปเชียร์นะครับผมมันก็ไม่ลง เออจริงไหมบางตัวชอบให้ เย็นอากาศเย็นๆเออเขาก็เอาอ่าผ้าคลุมกรงนะ ตอนก่อนเชยนะเขาก็เอาไปคลุมผ้านะครับผมเพื่อให้ได้รับไอเย็นนะพอมันได้รับไอเย็นทีนี้มันชอบพอถอดปุ๊บแขวนปุ๊บนกมันก็เอานะครับผมอันนี้เราต้องสังเกตดูนกก่อนนะครับผมนกกรงหัวจุกจากที่สังเกตแล้วนะเป็นสิบยี่สิบตัวเป็นร้อยตัวนะครับผมมันจะ นิสัยไม่เหมือนกันนะแต่ละตัวเราจะต้องจับ อ่า เราต้องจับมันให้ได้นะครับผมว่ามันชอบทางไหนนะครับผม นั่นคือสิ่งที่สำคัญนะครับผมและก็ถ้าใครอ่ายังจับนกเองไม่ได้นะครับผมก็ลอง เทสหลายๆทางนะครับผมทีนี้เพื่อนๆก็จะเข้าใจ นกกรงหัวจุกของเรามากขึ้นนะครับผม อ่าและสิ่งที่สำคัญนะครับผมพยายามให้นกกิน ให้ครบนะครับผมไม่ว่าอาหารเม็ดที่สดใหม่ที่ดีที่เราคัดสรรมาแล้วนะครับผมบวกกับอ่าน้ำที่เราไม่ขาดนะครับผมนกอาบน้ำไม่ขาด เออสภาพขนมันดีนกยิ่งเก่งให้เราจำไว้เท่านี้นะครับผมแล้วก็ที่ผมบอกไปตลอดอันนี้มันก็จริงนะพวกวิตามินนะครับผมก็กินเสริมไปนะครับผมเสริมจากของเดิมเห็นไหมของเดิมเราให้อาหารเราให้ กล้วยเราให้น้ำปกติเราเสริมวิตามินไปนะครับผมแต่ว่าก่อนที่จะบอกว่าวิตามินมันจะช่วยขนาดไหนนะเราต้องดูนกกรงหัวจุกของเราด้วยนะครับผมเพราะว่าเออนกมันก็ต้องดีระดับหนึ่งนะ เออบวกกับวิตามินบวกพวกนี้แล้วนะครับผมนกเราก็ต้องมีสักระดับนะครับผมไม่ใช่ว่านกเราไม่ร้องไม่เล่นนะครับผมเอาไปกินของที่ดีบำรุงบางตัวใจมันไม่ได้นะบำรุงให้สุดมันก็ไม่สุดนะครับผม เออมันขึ้นอยู่กับขนของนกด้วยแล้วก็ใจนกด้วยแล้วบางคนที่เคยบอกว่านกเก่งนะแต่ทำไมเราเอาไปเก่งตอนนี้มัน มันไม่เก่งเหมือนเก่ามันไม่ติดรางวัลเหมือนเก่ามันไม่ชนะเหมือนเก่านะเพราะว่าใจมันดบนะครับผมตอนตอนนั้นที่มันกินรางวัลอยู่ใจมันร้อยยี่นะครับผม แต่ไอ้คนหลังที่มันไม่เอานะสภาพจิตใจมันลงไปเหลือ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบนะครับผมมันจึงไม่สามารถเอาไปเก่งและชนะได้เหมือนเก่านะครับผม เออความสดหลายๆอย่างนะผมพูดก่อนนะผมมันดบเราต้องเอาไปทำใหม่นะครับผมไปทำสภาพจิตใจบางตัวไม่ฟื้นไม่ขึ้นมาเลยก็มีนะครับผมแต่ตัวที่สามารถกลับมาได้เออมันก็ยังก็ลองเอาเทคนิคไปลองใช้กันดูนะครับผมถ้าเกิดอาการนกดบแบบนี้นะ เราเอาไปทำฝูงใหม่เลยให้ไปคุมฝูง เออแต่ว่าไอ้ฝูงที่ว่านี่ต้องเป็น ลูกนกนะครับผมก็เป็นนกอ่อนๆเอานกหูขาวให้มันเก๋ที่สุดนะครับผมวันหนึ่งถ้าได้สักระยะนะเดี๋ยวมันก็จะสู้มันก็จะขึ้นมาเองนะครับผมแต่ว่ามันต้องใช้ ระยะเวลาเออจริงไหม อันนี้เราก็ต้องสังเกตนะครับผมและใครที่ว่าเจอปัญหานก ดบปลายปลายลองเอาวิธีนี้ไปแก้ดูนะ เออนกดบปลายผมตีว่าเลง ตก กับนิสัยถ้าเลงตกนะครับผมแก้ได้กรงบินแต่ว่าถ้าเป็นเพราะนิสัยเนี่ยเราเปลี่ยนตัวและหานกกรงหัวจุกตัวอื่นมาใช้นะครับผม เออ เออและเมื่อวานนะครับผมมี เอฟ ซี คนหนึ่งถามมาว่านกมัน ไม่อาบน้ำเลยไม่เล่นน้ำเลยนะเรามีวิธีแก้ไขปัญหาอย่างไรนะ ก็ผมเห็นเขาใช้กันเยอะนะครับผมด้วยการฉีดป๊อกกี้นะครับผมแต่ก็ระวังนะอย่าให้เข้าหมูกนะเดี๋ยวนกจะไม่สบาย เออแล้วก็เมื่อฉีดเมื่ออะไรแล้วก็นกพยายามให้ ถึงเดชนะครับผมนกเมื่อโดนน้ำนะครับผมพอถึงเดชใช่ไหมทีนี้ มันแห้งไม่เป็นไรเลยนกไม่ไข้แต่ว่าถ้ามันไม่แห้งนกไปสายขนบ้างนู้บ้างนี้บ้างเข้าจมูกเดี๋ยวนกจะเป็นหวัดเอานะครับผม อ่าวันนี้ก็เอา เทคนิค และวิธีการมาบอกแล้วกันนะพยายามเลี้ยงนกอย่าให้ขาดนะครับผมความสมบูรณ์การกินอะไรต่างๆก็พยายามเสริมให้นกกินอย่างเต็มที่นะสำหรับวันนี้มาแก้ไข ปัญหาให้ เอฟ ซี ผมก็ขอลาไปก่อนนะเพียงเท่านี้ฝาก กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมแล้วก็รอลุ้นกันนะครับผมว่านกกรงหัวจุกจะปลดล็อกหรือเปล่านะเออปลดไม่ปลดก็มาลองดูกันนะสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับผมอ่าสวัสดีครับ